ชาวเน็ตแห่ยินดี นุ้ยสุจิราหลังโพสต์ภาพอัลตร้าซาวด์เป็นอย่างไรมาตามกัน ล่าสุดขอกรี๊ดได้ไหม นักแสดงตัวอย่างแม่นุ้ยสุจิราออกมาโพสต์ภาพขณะตัวเองอยู่บนเตียงในห้องตรวจอัลตราซาวด์ค่ะ เป็นแผนกศูนย์ตินรีเวชและเวชกรรมทั่วไป ดูแลคุณทั้งภายในภายนอกคลินิกแห่งหนึ่ง ทำเอาหลายคนเองก็มาแห่แสดงความยินดี งานนี้เนี่ยทางด้านของนุ้ยต้องรีบออกมาเขียนชี้แจงนะคะว่าไม่ได้ท้องนะคะ แต่ต้องแวะมาทักทายประจำปีกับหมอโอ ส่วนใครอยากกำจัดขนแบบหมดคือหมดจริงๆทุกส่วนต้องพี่ก้อยเท่านั้นค่ะ แม่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทางด้านของสาวนุ้ยเองออกมาเปิดเผยแหมเรียกได้ว่าหลายคนก็เข้าใจผิดนึกว่าจะมีข่าวดีซะแล้วล่ะค่ะ